มัดรวมมาแล้วจ้ากำหนดการรับสมัครปริญญาตรีและปริญญาโทมรามคำแหงตรังประจำเดือนมีนาคม 2567
ระดับปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกลุ่ม 2 รุ่น 3 แผนขอไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ ถึง 17 มีนาคม 2567 ค่าธรรมเนียมตลอดหลักสูตร ไม่รวมดูงาน 145,000 บาท แบ่งชำระ 6 งวดเรียนเฉพาะวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 15 นาที
คณะนิติศาสตร์ป.โทโครงการศึกษาภาคพิเศษหลักสูตร นิติศาสตร์ มหาบัณฑิต จังหวัดตรังรุ่นที่ 4 รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 12 เมษายน 2567 ค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตร 175,000 บาท แบ่งชำระ 6 งวดเรียนวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจำนวนไม่ต่ำกว่า 60 คน ระดับปริญญาตรีโครงการศึกษาภาคพิเศษหลักสูตร นิติศาสตร์บัณฑิต รุ่นที่ 12 รับสมัคร ตั้งแต่บัดนี้ถึง 9 มิถุนายน 2567 ค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระในวันรับสมัครในภาคการศึกษาแรกประมาณ 23,000 บาท เรียนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาบรรยายสดตลอดหลักสูตร รับสมัครระดับปริญญาตรีและหลักสูตรพรีดีกรี ส่วนภูมิภาค ปีการศึกษา 2567 คณะที่เปิดรับสมัคร คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะรัฐศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชน หลักสูตรพรีดีกรีเรียนรายกระบวนวิชาใช้วุฒิม.3 หรือเทียบเท่าในการสมัครสะสมหน่วยกิตไว้เทียบโอนเมื่อจบม.6 หรือเทียบเท่า สมัครด้วยตัวเองรอบแรก 16-19 พฤษภาคม 2567 รอบ 2 27-30 มิถุนายน 2567
รับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนสำหรับผู้จบปวสหรือเทียบเท่าขึ้นไปค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเทียบโอน 200,000 บาทเรียนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการะยะเวลา 2 ปีครึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางติดต่อหรือโทร 075501164 075501199